พระนั้นต้องมีเมตตากรุณา มีความหวังดีปรารถนาดี ต่อสรรพสัตว์ ทั้งคนและสัตว์เดรัจฉาน คอยแต่จะช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์อยู่เสมอ จะไม่ซ้ำเติมให้ใครเดือดร้อน ทั้งพูด ทำและคิด ต้องมีจิตเมตตากรุณาตลอดไป ช่วยคนดีให้ดียิ่งขึ้น ช่วยแก้ไขคนร้ายให้ดีงาม และสมเด็จโตท่านเป็นพระอย่างนั้น ครั้งหนึ่งกลางคืนดึกสงัด ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ต่างหลับไหลกันหมดแล้ว เหลือแต่ท่านสมเด็จโตที่ยังนอนนิ่งอยู่ในความวิเวก เรือของท่านจอดนิ่งสนิท เหมือนไม่มีคนอยู่ พวกโจรซึ่งพายเรือมาเห็น เป็นโอกาสเหมาะ จึงค่อยล่องเรือเข้าเทียบเรือของท่าน สมเด็จโตท่านรู้แล้วว่า อะไรเป็นอะไร แต่ท่านก็ไม่ห้าม เมื่อโจรหยิบเสื่อใส่เรือมันแล้ว ท่านก็พูดขึ้นว่า เอาหมอนไปด้วยสิจ๊ะ เสียงของท่านดังขึ้นด้วยความเมตตาต่อโจร พวกโจรต่างสะดุ้งเฮือกตกใจกลัวสุดขีด รีบจ้ำเรือผละหนีกันไปในทันทีทันใด ด้วยมิคิดว่าจะมีคนอยู่ แต่แล้วยังไม่ทันที่พวกโจรจะหนีไป ท่านก็อุตส่าห์โยนหมอนตามไปให้ด้วย พวกโจรเห็นท่านใจดี จึงพายเรือกลับมาเอาหมอนอีก นับว่าโจรนี้ก็น่าดูเหมือนกัน งกเหลือเกิน จนได้ทั้งเสื่อทั้งหมอนสบายไป จะเห็นว่าสมเด็จโตท่านมีเมตตากรุณา แม้เขาจะเป็นโจร แต่ก็ไม่ประพฤติหยาบคายต่อโจร มองเห็นโจรเป็นคนอดอยากยากจน ที่จะต้องสงสารช่วยเหลือ เป็นการกระจายรายได้ไปในตัว ถือว่าพวกโจรเขามาแบ่งของไปใช้ ครั้นจะมาขอซึ่งซึ่งหน้ากันก็ไม่กล้า จึงต้องขโมยเอาลักเอา พระพุทธองค์ตรัสว่า เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก โลกจะอยู่ได้ไม่แตกสลาย ก็เพราะอาศัยเมตตาที่สิงอยู่ในหัวใจคน มนุษย์เราถ้าปราศจากเมตตาเสียแล้ว คงจะอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะไม่ได้แน่ จะต้องมีการแข่งแย่งแข่งขัน ชนิดที่รุนแรง ไร้น้ำมิตรไร้จิตใจ แต่ที่ยังอยู่ร่วมกันได้ ก็เพราะอาศัยเมตตากรุณา ที่หลั่งมาเหมือนฝน อันชื่นใจจากคนหนึ่ง ไปสู่อีกคนหนึ่งนั่นเอง ครั้งหนึ่ง ท่านเดินทางไปต่างจังหวัด ในระหว่างทาง ท่านได้พบนกตัวหนึ่ง กำลังติดแล้วที่เขาดักไว้ เห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ ยิ่งเห็นกำลังดิ้น ยิ่งน่าสงสาร ท่านจึงเข้าไปปล่อยนกตัวนั้นเสีย ให้พ้นจากทุกภัยไปสู่ความเป็นอิสระเสรี เสร็จท่านก็เอาเท้าของท่าน สอดเข้าไปในบ่วงแล้ว ทำเสมือนว่าเป็นนกที่ติดแล้ว เมื่อมีคนมาพบเข้าแล้ว จะช่วยเหลือท่านให้หลุดจากบ่วง ท่านก็บอกให้เขาไปตามเจ้าของแล้วมาก่อน ต้องให้เจ้าของแล้วบอกอนุญาตให้ออกจากบ่วง ท่านจึงจะชักเท้าออกจากบ่วงได้ เมื่อเจ้าของแล้วมาถึง ก็ได้พูดคุยกันแล้ว อนุญาตให้สมเด็จเอาเท้าออกจากบ่วง ท่านจึงให้เจ้าของแล้วกรวดน้ำ โดยท่านกล่าวยถาสัพพีให้เสร็จสรรพ แล้วท่านสมเด็จโตก็เดินทางต่อไป พฤติกรรมอย่างนี้ นับว่าแปลกประหลาดมาก เป็นการสอนคนที่ลึกซึ้งจริงๆ ผู้ถูกสอนจะรู้สึกไปถึงก้นบึ้งของจิตใจ อย่างกรณีนี้ นายพรานดักแล้วคนนั้น ก็จะไม่กล้า หรือไม่อยากที่จะฆ่าสัตว์อีกต่อไป หากพระสงฆ์สมัยใหม่ยุคไฮเทค จะนำวิธีการอย่างนี้มาใช้บ้าง คงจะไม่ล้าสมัยหรอก เดินไปทางไหน เห็นเขาจะฆ่าไก่ ท่านก็ยื่นคอของท่านให้เขาเชือด ก็คงไม่มีมนุษย์คนไหน จะกล้าฆ่าพระได้ลงคอหรอก พอเขาปล่อยไก่ไม่ฆ่าแล้ว ท่านก็ยถาสัพพี ให้เขากรวดน้ำ โดยที่ท่านจะกล่าวสอนเขาสักหน่อย หรือไม่ก็ได้ หรือท่านไปเห็นญาติโยมกำลังแทงคอวัวคอควาย ตามโรงฆ่าสัตว์ หรือที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วท่านทนไม่ได้ เพราะความกรุณา ท่านก็ยื่นคอไปให้เขาแทง และก็คงไม่มีใครกล้าแทงท่านอีกเช่นกัน เมื่อเขาปล่อยวัวปล่อยควาย รับปากว่าจะไม่ทำการฆ่าสัตว์อีก ท่านก็ยัตถาสัพพีให้เขากรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ ให้ทุกผู้ทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ด้วยวิธีการอย่างนี้ สักวันหนึ่ง ความโหดเหี้ยมอำมหิตในหัวใจคน จะค่อยๆจางหายไปในโลกนี้ เพราะเมื่อแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน เราก็ยังเมตตาปราณีได้ จะป่วยกล่าวไปใยถึงมนุษย์ด้วยกันเล่า หากพระสงฆ์สามเณรลองใช้วิธีอย่างนี้กันบ้าง การจะให้ประชาชนถือศีลห้านั้น จะไม่เป็นการยากเย็นอะไรเลย แต่ตราบใดที่เอาแต่ให้ศีลกันอย่างเดียว อย่างที่ทำทำกันอยู่นี้ ให้เท่าไหร่ก็ไม่ทำกัน แล้วให้ทำไม หากคนเรามีคารวะต่อคนด้วยกัน ต่อสัตว์ต่อพืช และต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้ว รับรองได้เลยว่า โลกนี้จะไม่มีความรุนแรง จะไม่มีความขัดแย้งแบ่งชั้น เพราะคารวะ หรือความเคารพ จะทำให้เรายอมรับนับถือในผู้อื่น สัตว์อื่น หรือสิ่งอื่นๆ จนไม่กล้าเข้าไปก้าวก่าย ให้ได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ สมเด็จโตนั้น ท่านมีคารวะแม้แต่ต่อสุนัข ครั้งหนึ่ง ท่านเดินไปพบสุนัขนอนขวางทางอยู่ ท่านก็ได้พูดกับสุนัขว่า โยมจ๋า ขอฉันไปทีนะจ๊ะ พฤติกรรมอย่างนี้ ใครเห็นเข้า เขาก็ว่าบ้า แต่สมเด็จโตท่านทำได้สบายมาก เพราะหัวใจท่านมีคารวะธรรม เหตุที่ท่านเรียกสุนัขเป็นโยม ก็เพราะว่า ครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ก็เคยเสวยพระชาติเป็นสุนัข ท่านก็ไม่รู้ว่า สุนัขตัวนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์หรือเปล่า ท่านขอทางแก่สุนัข แล้วท่านก็เดินเลี่ยงไป ไม่ยอมข้ามตัวหมาไป จากเรื่องนี้จะเห็นว่า แม้แต่สัตว์ชาติเดรัจฉานอย่างสุนัข ก็สามารถเป็นพระโพธิสัตว์ได้ แล้วคนชาติมนุษย์เล่า จะบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์บ้าง ไม่ได้เชียวหรือ ในเรื่องของสุนัขที่เป็นพระโพธิสัตว์นี้ แสดงว่าพุทธภาวะ ภาวะแห่งความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนั้น จะมีอยู่ในสัตว์ด้วยเหมือนกัน ไม่อย่างนั้น สุนัขจะเป็นพระโพธิสัตว์ไม่ได้เลย จึงสอดคล้องกับคำสอนท่านฮวงโป อาจารย์เซนผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนว่า พระพุทธเจ้าทั้งปวง และสัตว์โลกทั้งสิ้น ไม่ได้เป็นอะไรเลย นอกจากเป็นเพียงจิตหนึ่ง นอกจากจิตหนึ่งนี้แล้ว มิได้มีอะไรตั้งอยู่เลย จิตหนึ่งนี้เท่านั้นเป็นพุทธะ ไม่มีความแตกต่างระหว่างพุทธะทั้งหลาย เพียงแต่ว่าสัตว์โลกทั้งหลาย ไปยึดมั่นต่อรูปธรรมต่างๆเสีย และเพราะเหตุนั้น จึงได้แสวงหาพุทธภาวะจากภายนอก การแสวงหาของสัตว์เหล่านั้นเอง ทำให้เขาพลาดจากพุทธภาวะ จากคำสอนของฮวงโป จะเห็นได้ว่า คนทุกคนมีธาตุแห่งความรู้อยู่ในตัว แต่เหตุที่เราไม่ค่อยได้แสดงด้านนี้ออกมา ก็เพราะกิเลสอันเปรียบเหมือนค้อน คอยบดบังตาแห่งปัญญาของเรา ให้แสดงออกแต่ความโง่เขลาเบาปัญญา ลุ่มหลงงมงายอยู่นั่นเอง การสอนคนนั้นไม่ใช่จะสอนกันได้ง่ายๆ การสอนหนังสือหนังหา สอนให้ขอดเลขอ่านเขียนนั้นยังพอทำเนา ถึงจะมีความยากเย็นกันอย่างไรบ้าง ก็ยังพอไหว แต่การสอนเรื่องธรรมะ เรื่องศาสนา เรื่องศีลธรรม จริยธรรมนี่สิ ลำบาก สอนกันยาก และจริงๆแล้ว มันจะสอนกันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังสงสัยอยู่ การสอนศีลธรรม จริยธรรม เท่าที่ทำทำกันอยู่ มักไม่ใคร่ได้ผล สอนแล้วฟังแล้วก็แล้วกันไป ไม่ได้นำมาประพฤติปฏิบัติกันอย่างจริงๆจังๆ จึงไม่ค่อยได้ผล ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากหลายประการด้วยกัน เช่นสภาพแวดล้อมนำไป ใจไม่แข็งพอ ผู้สอนไม่เก่งพอที่จะจูงใจ หรือคำสอนนี้ไม่จี้จุดไปถึงใจ ทำให้ใจด้านชาไม่รู้สึก ไม่แวบขึ้นมาเป็นต้น ลองดูตัวอย่างการสอนของสมเด็จโตบ้างสิ บางทีอาจจะนำไปใช้ในกรณีอื่นได้อีกกระมัง วันหนึ่ง สมเด็จโตท่านเดินผ่านไปยังวัดชนะสงคราม ท่านได้ยินพระสวดตลกคะนองกันอื้ออึงอยู่ในวัด ฟังแล้วรู้สึกสลดใจ ทำไมพระจึงทำอย่างนี้ได้หนอ จะเดินเข้าไปในวัดทันทีทันใดเลยก็ไม่ได้ จึงค่อยๆเดินเข้าไป พอไปถึงก็ทรุดตัวลงนั่งยอง แล้วประนมขึ้นว่า สาธุ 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 โดยไม่ต้องพูดอะไรออกมาเลย แล้วท่านก็ลุกขึ้นเดินจากไป ปล่อยให้พระเหล่านั้น และญาติโยมที่นั่งฟัง ตะลึงงงงันกันไปหมด ความสังเวชใจเกิดขึ้น ในท่ามกลางประชุมชน โดยเฉพาะพระเหล่านั้น เกิดความละอายเป็นอย่างยิ่ง ไม่อาจอยู่มองหน้าผู้คน บ้างก็สึกไป ที่ไม่สึกก็เลิกสวดตลกคะนองอีกโดยเด็ดขาด กลับตัวประพฤติปฏิบัติกันเสียใหม่ นี่ลองถ้าสมเด็จโตท่านไปถึงแล้ว ก็ด่าว่าพระเหล่านั้นเสียยกใหญ่ คงจะไม่ได้ผลออกมาอย่างนั้นเป็นแน่แท้ เพราะมันเหมือนกับจะไปห้าม มีให้สวดอย่างนั้น แต่มนุษย์นั้นยิ่งห้าม เหมือนยิ่งยุ ยิ่งกระทำใหญ่ นั่นเป็นอย่างนั้น ใช้สาธุสาธุสาธุเพียงสามคำ เรียบร้อยหมด ให้เขารู้สึกละอาย ได้ผลดีกว่าให้เขาเกิดความเจ็บใจ จะสอนคนให้ได้ผล ต้องสอนให้ถึงดวงใจของเขาด้วย สมเด็จโตท่านมีวิธีระงับคดีดับเหตุได้อย่างชนิดที่ เราคิดไม่ถึงว่า ท่านจะตัดสินอย่างนั้น อย่างเรื่องพระทะเลาะกันขั้นรุนแรง จนถึงเลือดตกยางออก เพราะมีการใช้กำลังตีศีรษะกันจนหัวร้างข้างแตก สมเด็จโตท่านกลับตัดสินให้พระที่ถูกตีศีรษะแตกว่าเป็นคนผิด เรื่องมีอยู่ว่า พระที่ถูกตีนั้น ไปฟ้องสมเด็จโต ว่าพระรูปหนึ่งตีท่านจนศีรษะแตกอยากให้สมเด็จโต ซึ่งเป็นผู้ปกครองลงโทษ แต่ว่าสมเด็จโตท่านกลับพูดว่า ก็คุณตีเขาก่อนนี่ พระรูปนั้นงงไปเลย ได้เรียนว่า ผมไม่ได้ตีเขาก่อน เขาตีผมก่อนต่างหาก แต่สมเด็จโต ก็ยังยืนกรานอยู่เช่นเดิม ทำให้พระลูกวัดรูปนั้น ไม่พอใจมาก คิดว่าสมเด็จโตไม่ยุติธรรม ตัดสินผิด ไปจากหลักความเที่ยงธรรม จึงไปฟ้องสมเด็จพระวรรณรัตน์ ก็คือสมเด็จเส้งแห่งวัดอรุณ ท่านได้ถามสมเด็จโตว่า ท่านรู้ได้อย่างไร ว่าพระรูปนี้ตีพระรูปนั้นก่อน สมเด็จโตตอบว่า รู้ได้ตามพุทธฎีกาที่ว่า เวรไม่ระงับ เพราะการจองเวร เวรต่อเวรมันตอบแทนกัน สมเด็จเส้งได้ยินดังนั้น ก็จนด้วยเกล้า และเห็นด้วยกับสมเด็จโต จึงได้จัดการระงับเหตุอธิกรณ์ ไปให้เสร็จสิ้น สมเด็จโตท่านสั่งสอนพระทั้งสองรูปนั้น มิให้จองเวรกัน และให้เงินทำขวัญแก่พระที่ถูกตี แล้วท่านกล่าวว่า ท่านทั้งสองไม่ผิด ฉันเป็นผู้ผิดเอง เพราะฉันปกครองไม่ดี ประโยคนี้แหละ จับใจจริงๆ พระทั้งสองรูปเมื่อฟังแล้ว หากไม่เกิดสังเวช น้ำตาก็น่าจะไหลออกมาบ้าง เพราะมันแสดงถึงน้ำใจของท่าน ที่มีต่อพระลูกวัดนั้นมาก ด้วยเมตตาจริงๆ แทนที่ท่านจะโทษพระที่ตีเขา ท่านกลับมาโทษตัวเองอย่างนี้ น้ำใจเมตตาปราณีนั้น จะมีมากขนาดไหน อย่างไรก็ตาม ในเรื่องนี้ แสดงว่าการรู้จักยอมนั้น ทำให้ยุติเรื่องราวได้ เพราะคนเหล่านั้นมากด้วยมานะทิฏฐิ เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีแห่งตัวกูของกู ไม่ใครจะยอมกันได้ง่ายๆ เพราะคิดว่ามึงแน่ กูก็แน่เหมือนกัน เลยเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่าย